ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับผมช่องมินะครับแล้วในวันนี้เราจะมาสอนวิธีการสร้างในสิ่งในความคิดของตัวเองนะผมอย่างเช่นรถถังเนี่ยทำไมผมขยับพร้อมกัน ผู้ชม ข้ามก่อนข้ามก่อน นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม นี่เห็นไหมมันขยับตามหมดเลยผม ขนาดยิ่งขยับตามเลย ผมไม่ได้โหลดนะผมทำเองนะ มา เราจะมาสอนกันเลยผม โอเคมา เราจะมาสอนกันเลยผม นี่เลยนะผม อันนี้คือ สิ่งที่เรียกว่า ข้อมูลของผมที่ผมสร้างขึ้นมากับมือนะผม <laughs> รถถังแรปเตอร์รถถัง ISOP ยานอวกาศยะยานอวกาศยะหมวกนักเวทรถถังเมาส์รถถัง ISC ISD สปีกายพังอะไรอย่างเงี้ยเยอะเยอะนะผมบอกเลย มาขั้นแรกผมให้ท่านผู้ชมเพราะปกติท่านผู้ชม กดเนี่ย มันจะไม่มีอะไรให้ผม แล้วก็จะเขียนว่าแบบรู้ว่านะไม่มีข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเหรอผมอ่านไม่ออกเดี๋ยวอันนี้ผมเดาผม ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ตรงบวกผม แล้วก็ตั้งชื่อผมมันจะตั้งชื่ออ่ะช่างมัน เพียงแค่นี้ผมท่านผู้ชมก็สามารถสร้างอะไรเป็นของตัวเองได้แล้วผม ให้ท่านผู้ชมกดไปที่บวกนะนี่มันจะมี building แค่สามอย่างคือเส้น มีวงกลม แล้วก็ วงไม่ดีเขาเรียกว่าอะไรนะ ครึ่งวงรีอะพูดอย่างนี้ก็แล้วกันครึ่งคือจะมีสามอุปกรณ์ผมที่เอามาประกอบกันได้นะผมมีแค่ เส้นนะผม วงกลมแล้วก็วงรีครึ่งวงรีครับผมจะเรียกว่าเส้นยืดได้อะเส้นยืดอะไรอย่างเงี้ยโอเคมาท่านผู้ชมมาเราจะเริ่มอย่างซูนะผมแบบอยากสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างแบบสัตว์ประหลาดไม่รู้อะ นี่ท่านผู้ชมเขาอันนี้พิเศษนะผมให้ท่านผู้ชมอ่ะลองเอาไอ้สีฟ้าเนี่ยไปแปะตรงสีแดงหรือว่าสีฟ้าเนี่ยมันจะเกิดเป็นแบบนี้แปะมันก็จะติดกันนะครับผม หรือว่าเข้าไปก็ได้แบบนี้ผมแปะ เนี่ยเอาชิ้นส่วนมาต่อกันได้เรื่อยๆแบบนี้ผมหรือว่าจะเปลี่ยนสีก็ได้นะผมนี่หรือว่าแบบเปลี่ยนขนาดอะไรพวกนี้เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะผมใครที่ช่องนึงผมช่องโดโดวาเนี่ยมาถามว่า มี ไม่ดีผมมาถามว่าอย่ารู้ไหมครับ อะไรเงี้ยไม่ดีเขารู้แล้วลืมนั่นแหละผมใครที่ชื่อว่า หนึ่งโอเคมาต่อกันเลยท่านผู้ชมเมื่อกี้น้องผมนี่ก็เปิดสีดำมาเนี่ยท่านผู้ชมก็เปลี่ยนสีได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยผมแบบเปลี่ยนสีนู่นนี่นั่นเปลี่ยนสีเป็นอะไรแบบเนี้ยแล้วก็สามารถปรับไซส์ได้เหมือนเดิมผมนี่ ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ตรงไซส์นี่ผมแล้วก็บวกขยาย หรือว่า ย่อส่วนนะครับผม ทีนี้ผมได้แล้ว แล้วท่านผู้ชมแบบน่าจะถามว่าแบบ แล้วมิทำยังไงอ่ะ ให้เอาไอเนี่ยไอชิ้นส่วนเนี้ยเข้าใน แอนิเมชันเราง่ายๆผม ให้ท่านผู้ชมกดดีเซฟก่อนท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ท่านผู้ชมก็กดไปที่แอนิเมชันนะผม แล้วผมก็จะนี่ทำรูปภาพผม ช่างมันเถอะ แล้วท่านผู้ชมกดไปที่เฟรมผม แล้วก็กดไปที่บวกเหมือนเดิมผม แล้วก็นี่ผม custom ผมอ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะผิดนี่แหละ ให้ท่านผู้ชมกดไปท่านผู้ชมก็จะเจอ ก็เรียกว่าอะไรนะ save ที่เราสร้างขึ้นมาผม เนี่ย อันนี้คือ save ที่ผมเพิ่งสร้างเมื่อกี้เห็นไหมออกมาได้แล้วผม เหมือนเมื่อกี้เลยนะ แล้วว่าแบบถ้าท่านผู้ชมสร้างได้สร้างแบบเยอะมาอย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็เลื่อนหาอะไรเงี้ย ที่จริงมันน่าจะมีแบบเอาไว้พิมพ์ค้นหา และตรงด้านข้างนี้ก็ได้นะผม ค้นหาเสร็จปุ๊บอ๋อเจอแล้วอย่างนี้มันจะได้ง่ายขึ้นนะผม แต่ก็ช่างมันเถอะ งั้นเราก็ต้องหาแล้ว นี่ มียานอวกาศยักษ์ผมมาเดี๋ยว ยานอวกาศยักษ์ใช่ไหมท่านผู้ชม ไม่ต้องถามหรอกมันอยู่ไหน มา หนึ่งนี่ลบเห็นไหมท่านผู้ชมสังเกตดีๆไอ้รูปเนี้ยมันเหมือนกับไอ้ นี่เลยผม โอเคแค่นี้แหละนะผม สำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับ ขอให้โชคดีทำนี้ไม่ชอบเก่งๆแล้วก็มาบอกผมได้นะผมบ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่ในครั้งหน้าจุ๊บจุ๊บ